ดูครับ <laughs> ใหญ่ๆทั้งนั้นที่ตาย ยังไม่หมดนะครับ อยู่ในนี้อีกสองตัว ใหญ่ๆที่ตาย ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ โอ้โห วันนี้ ตื่นเช้ามาเจอเลยดูขี้เมฆ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่าจะกูบังรันให้จนครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนสรุปเอาครับ ไปครับ ไปดูบังรันกันดีกว่า นี่ครับ มาดูกระบอกแรกกัน ทำงานแข่งกับเวลาหน่อยนะครับ ฝนเริ่มจะลง นี่กระบอกแรกอยู่ตื้นๆเลย มีเปล่า อุ้ยมีครับกระบอกแรก นักตื้อเลย โอ้โหแจ่มเลยครับ <laughs> โอ้ มาแล้วครับ ลมแรงด้วย โอ้นี่ครับ มามาดูกระบอกที่สอง กลิ้งมานี่ ถ้าตัวอยู่คงไม่น่าจะรอดอะโหตั้งแต่เมื่อไหร่มาเนี่ย ผมวางไว้นู่นนะครับ ตรงนู่นเตียนๆนู่น กลิ้งลงมานี่ ตายแล้วมั้งทำนี้ก็ โอ้ยังอยู่ อยู่จะตายหรือเปล่าโอ้น้ำยืด มีตัวครับแต่ตาย หนักพอๆก็ไอ้กระบอกนี่เลย นี่ โอ้ เสียของเลยครับ สองกระบอกลวด มีตัวแน่นๆ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ มาครับ มาดูกระบอกที่สามกัน ฝนมาแล้วนะครับ ลงเม็ดแล้ว กระบอกที่สามเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย อุ้ยทำเหมือนจะมีตัวอีกแล้วเนี่ย โอ้ยมีแล้วครับหนักตื้ออีกแล้ว <laughs> โอ้กระบอกที่สามหมานจุด หนักกว่าเขาเลยทีนี้ โอ้ แจ่มแล้วนะครับสามกระบอกติด มาเดี๋ยวเราไปดูกันมาแล้วครับฝน ไป ครับลองมาดูกระบอกนี้กัน มีหรือไม่มี ไม่มีครับไป น้ำท่วมครับเมื่อคืนฝนตก มิดเลย มาครับมาดูกันมีหรือไม่มี ถ้ามีก็น่าจะตายอีก อืม เหมือนจะมีด้วย และเหมือนจะหนักด้วย จริงครับ เรียบร้อยเลย เกือบเป็นกิโลครับกระบอกนี่ โอ้น้ำท่วม เซ็งเลย นะครับมาดูกระบอกนี้กัน ไม่มี ไปครับดูกระบอกนี้กัน วางร่องน้ำตื้นๆแบบนี้ครับร่องเล็กๆร่องไม่ได้ใหญ่ เพราะเมื่อวานมาจนเย็นนะหาที่วางไม่ได้ มีหรือเปล่า อู้มีครับมี นี่ดินกระดุกกระดุกอยู่ในนี่ ใช้ได้อยู่ไปครับ ไปดูกันต่อ รู้สึกเหมือนว่าจะอยู่ไกลๆนี่เอง นี่ อีกหนึ่งกระบอก โอ้น้ำขุ่นขนาดนี้ มีตัวหรือเปล่า ไม่มีครับ ไป นะครับมาดูกระบอกนี้กัน เหมือนมีหางครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่า โอ้ไม่มีตัวครับ อุ้ย มี แต่ตัวเล็กมาเดี๋ยวเรามาเทออกกันดีกว่า ไม่เอานะครับตัวเล็กๆนี่ไปแล้ว <laughs> ไปครับ ไปดูกระบอกต่อไปเลย มามาดูกระบอกนี้กันครับ โอ้มีอีกครับ <laughs> แต่ตัวไม่ใหญ่ครับดู นี่ไปแล้ว ไม่ผ่านนะครับสองตัวรวดเลย ไป ดูกระบอกสุดท้าย สุดท้ายจะหมานหรือเปล่า นี่ครับ ไม่มีครับ ไป เดี๋ยวกลับไปสรุปกันกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ เช้านี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีเข่าอยู่ทั้งหมด เจ็ดกระบอกแต่ว่าอีกสองกระบอกเป็นปลาไหลตัวเล็กนะครับผมไม่ได้เอาผมเททิ้ง นี่ครับ หางโผล่มานี่เลย เหลืองอารามเลย มาครับเดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีอนาคอนดาหรือเปล่า อันนี้ไม่มี โอ้มีครับอันนี้ ใช้ได้ครับ นี่ อันนี้ครับรู้สึกเหมือนว่าจะตาย แน่นเปรี้ยเลยตายหรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวมาดูกันแต่ที่แน่ๆมีตายอยู่นะครับสองกระบอก โอ้ย นี่ครับ เป็นแท่งเลยเนี่ย โอ้โหยังก็เหลือม เบลอเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งตัว ก็วันนี้นะครับถึงจะเข่าน้อยแต่ก็เน้นๆนี่เดี๋ยวมาดูกระบอกนี้กัน โอ้ยอันนี้รอดตายครับ ดูครับแต่ละตัว <laughs> มาครับมาดูกันต่อ นี่ อันนี้ก็ไม่เก้นะครับ ใช้ได้เลย เข่ามาน้อยวันนี้เอากระบอกไปน้อยแต่ก็เข่าน้อยเหมือนกัน นี่ครับโอ้โหตายแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งตัว สองตัว หมดหรือยังเอ่ย ไม่ได้นับเลยเมื่อกี้ เหลืออีกหนึ่งกระบอกครับ มาดูกัน โอ้โหตรงดิกเลยนะครับ นี่อ่ะ มีแต่ตัวใหญ่ไส้งูเหลือมทั้งนั้นเลย แต่พลาดท่าตอนฝนตกกลางคืนนะครับน้ำท่วมก็บอก ตายเกลี้ยงเลยตัวใหญ่ งานนี้ได้กินแกงซังเลยนะครับ <laughs> ใหญ่ๆทั้งนั้นที่ตาย ยังไม่หมดนะครับอยู่ในนี้อีกสองตัว ใหญ่ๆที่ตายอ่ะ ไปไปเจอกันใหม่